โอเคก็ผมกราบสวัสดีทุกท่านผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT STORY เช่นเคยไปเลยแบบไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม อ่ะชั้นต่อไปเพราะว่าเรารีบนะครับผมเราต้องการเกาะแรงนะทีมก็เดิมๆนะผมแทบไม่เปลี่ยนทีมเลยสังเกตดูดินี่เจออะไรอะบอสเหรอ ดูซิว่าเรายัง auto ได้อยู่หรือเปล่า น่าจะยังไหวอยู่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมันจะไปตึงมือตอนประมาณสัก ชั้นเก้าสิบขึ้นไปอะเนาะ เริ่มจะต้องแบบ กด มืออะไรเอง ตราบใดที่คอนเทนต์ไหนที่เรายังตัดเกรดได้ก็ยังก็ยังถือว่าชิล อันนี้เหมือนบอสในดันดันเจียนพรอะ ใช่ไหม ต่อเลยไปต่อแบบไวๆ ชั้นมันก็เริ่มสูงขึ้นมานิดนึงแล้วเนาะเพราะว่า มันก็ชั้นแปดสิบกว่าแล้วอะผมก็เลยอัดแม่นยำให้ด้วยเนาะไม่งั้นอย่างที่บอก คงจะตีไม่โดนนะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเปิดของให้ดูเหมือนเดิม คนถามนะไม่มีลุงไม่มีตัว damage แล้วก็อย่างที่บอกตัวอื่นได้นะผมอย่างเช่นเค เคอาวุธลมอะไรเงี้ย หรือว่าคอแม็กผมว่าก็น่าจะ work อยู่นะเพราะว่าในหอเราอ่ะมันก็มีศัตรูหลายเป้าหมายใช่ไหมคอแม็กก็อาจจะตอบโจทย์อยู่หรือเปล่าวะก็ไม่คนไม่ไม่คนเคย test นะแต่ตัวละครใหม่อ่ะก็มีคนใช้อยู่นะครับผมไอตัว damage อ่ะยูเรตอ่ะ หลังๆถ้าจะเปิด auto ส่วนใหญ่ที่ผมจะแนะนำก็เป็นเรื่องของการโฟกัสหมายถึงว่า ต้องเลือกตีตัวละครฝั่งตรงข้ามตัวไหนอะไรเงี้ยตัวไหนที่มันเป็นปัญหาสำหรับทีมตรงข้ามเงี้ยเออก็ต้องฆ่ามันก่อน ก็ว่ากันไป เนาะถ้าอยากเล่นง่ายจริงๆอ่ะเออ ใช้เมอร์ลินเมอร์ลินอาวุธน้ำแข็งอ่ะก็ได้จบเลยก็คือเน้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เน้นแบบ spam ซี ซี อ่ะรัวๆเลยใช่ไหม แต่นี้ผมเอามาเน้นแบบให้มันจบไวๆเนาะ วิ speed ไอ้เสือนี่มัน เยอะเหมือนกันนะเริ่มมามันเปิดก่อนมอร์แกนได้นี่แสดงว่า speed ไม่ธรรมดา ไอเสือลมเนี่ย อืมมัน buff มัน buff หลบแทงว่าวเลย ใครไม่มีตัวไหนอะไรยังไงสามารถพิมพ์ทักเข้ามาได้นะผมว่าเอาตัวไหนแทนดีครับอะไรอย่างเงี้ย นะฮะส่วนตัว damage อย่างเงี้ยมันมันง่ายเนาะมันมีตัวมาแทนได้ถ้าเราปั้นสุดใส่ของสุดแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยกว่าลุงตรงที่ว่าของต้องแน่นกว่าลุงเพราะว่าลุงผมอะของไม่ได้ว่าแน่นนะแต่ว่าตัวละครแน่นมาก ใช่ไหม ของเขิงก็แบบไม่ใช่ว่าแน่นขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ลุงอะของจะต้องแน่นกว่าเพราะว่า damage มันจะไม่เท่าลุงแน่ๆอยู่แล้วถูกปะ แล้วก็อย่างมอร์แกนทุกคนมีอยู่แล้วเนาะ เมอร์ลินอ่ะไม่มีตัวมาแทนใช้ใครแทนได้บ้างก็พวกตัวทำ ซี ซี ตัวอื่นอ่ะเช่นอาดูอินเนยหรือว่า ตัวอย่างเช่นเอ่อแกเรตอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะทำ ซี ซี ได้ หรือว่าจะเป็นตัว buff ตัวอื่นก็ได้นะอย่างเช่นไอเน่เพราะว่าผมผมผมตำแหน่งเนี่ยคือชั้นมันยังไม่สูงมากใช่ไหมชั้นแบบอย่างเงี้ย ซี ซี อาจจะยัง อาจจะแบบ มันก็จำเป็นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราของเราแน่นพอแล้วแล้วเรามีพวกตัดเกรดเก่งๆอย่างมอร์แกนหรือว่ามีกิลเลียนอย่างเงี้ย หาตัว buff อีกสักตัวหนึ่งก็ยกตัวอย่างเช่นแบบไอเน่ก็ก็ดีนะผมเป็นตัว buff ที่ดีมากเก่งอยู่ไอเน่ได้อยู่ เนาะ ส่วนตัว heal ตัวตัว support healer อะไรเงี้ยถ้ามีกิเลียนใช้กิเลียนนะผมถ้าไม่มีก็จะใช้ตัวใหม่ก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้ซาร่าก็ไม่แย่นะ ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกัน หรือไม่ใช้ซาร่าจะใช้ตัวตัดเกรดมี heal อีกสักตัวอย่างเครเมนไทก็ก็ได้นะผมเครเมนไทก็ไม่แย่นะก็สามารถไปเลือกดูได้เลยในเราทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำตัวละครหมดแล้วเนาะถ้าเป็นตัวพื้นฟ้ากับตัวระดับตัวระดับหายากพื้นฟ้าหรือว่าตัวทองตำนานอะแต่ว่าตัวเขียวนี่คือ รอคิวอีกนิดนึงนะครับผมรอคิวอีกนิดนึง ค่อยๆทยอยทำเนาะตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นแบบมันมันเป็นช่วง ท้ายๆละของการไต่หอเพราะฉะนั้นผม เล่นไอดีเดียวไงผมอาจจะต้อง ค่อยๆเขาเรียกว่าเลือก เลือกทำคอนเทนต์นิดนึงนะผม อินเลียนมันโดนหลับนี่หว่า <laughs> เสียเวลาเลยตรงเนี้ย ตัว damage ผมตายจริงๆจะรีใหม่ก็ได้นะ แบบ น่าจะยังไหวอยู่มั้ง ขอเปลี่ยน ให้เมอร์ลินมาทำ damage แล้วกัน นี่ก็คือช่างมันนะก็คือปล่อย ไปโฟกัสตัวฮิวกันดีกว่า ดูมอนแทบไม่ได้เข้า turn อ่ะ ยิ่งเหลือน้อยๆยิ่งเหลือสองตัวอย่างเงี้ย นะ อันนี้กิเลียนผมคือผมก็แนะนำให้กิเลียนถ้าเกิดว่าใครมีนะบวกสามนะเก่งมากนะบวกสาม นี่ก็อาจจะตีไม่ค่อยเข้าเพราะว่ามันแพ้ธาตุเนาะ <laughs> ตัว damage ไม่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเสียเวลานิดนึง อันนี้รู้สึกว่าจะต้องฆ่าตัว ตัวอันนี้ก่อนเนาะอุ้ยผมลืมไป ลืมเปลี่ยน skill ฆ่าตัวชุบก่อนนะครับผมตัวขวาสุดเนี่ยไอ้หน้าผีเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะอืม ไม่งั้นถ้าเกิดว่า skip ไปฆ่าบอสเลยอ่ะบอสมัน มันจะได้ชุบไอ้หน้าผีมันจะชุบขึ้นมา อ่ะทีนี้ก็ไปฆ่าบอสได้เลยนะครับผม เนี่ยมอร์แกนจำเป็นมากนะยิ่งอัพ skill passive เต็มๆอย่างเงี้ยและคาถาไฟนี่คือ ตัดเกรดยับยับ ใช่ไหม ส่วนใครยังไม่ไหวยังไงหมายถึงว่าของยังไม่แน่นพอตัวละครไม่แน่นอย่างเงี้ยก็ จะลองฝืนดูก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ฝืนก็เอาตามเท่าที่ได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าแบบผมก็เล่นมานานแล้วไงคือตัวมันก็เลยแน่นเนาะถ้าเกิดว่าแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือของเขิงอะไรฟาร์มเฟิร์มเนี่ยมันยังไม่แน่นพอ ก็ยังไม่ต้องฝืนมากนะฮะ <laughs> บอสวิ่งหนีไปละเหลือลูกน้องเอาไว้ โอ้ขนาดตัวลุงผม damage ไม่ใช่ดิถึกขนาดนี้ยังโดนไม่ธรรมดาเนี่ยถือว่าแรงนะเนี่ย ผมเกลียดรีละเนาะก็เลย เอาเมอร์ลินเป็น damage ไป จบจบ เอาหมดพอดีโอเคอีกสองวันก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่ได้ตั๋วเพิ่มพิเศษจากชั้นแบบชั้นแบบทุกลงท้ายด้วยห้าหรือว่าชั้นที่สิบอ่ะเออทุกชั้นที่สิบไม่ได้แล้วนะครับผมก็จะเหลืออีกสองวันเนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นเก้าสิบห้าวันหนึ่งก็จะเป็นชั้นร้อยเลยอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเปิด item ให้ดูลุงนะครับผมตัว บี ดี เบีย damage ก็ใช้ตัวอื่นได้นะครับผมใช้ K เงี้ย K ลมอ่ะเออก็บิวของคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเอ่อ mechanic หรือว่าวิธีการเล่นคล้ายๆกันเลยเพราะว่ามันมี buff คีถูกไหมไม่ต้องใส่ของคีเยอะอย่าง K ก็ไม่ต้องใส่ของคีเยอะก็ไปใส่ เอ ที เค เยอะๆกับคี dam นะฮะตัวต่อไปเมอร์ลินนี่ปะก็โอเคนะมี speed ให้หน่อยแล้วก็แม่นเอฟเฟกนะครับผมอย่าลืม ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายอาวุธน้ำแข็งอย่างเงี้ยแม่นเอฟเฟกก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นคาถาไฟอ่ะอาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะผมแล้วแต่หมอแกนนะผมแม่นเอฟเฟก speed อิเลียนมีแม่นเอฟเฟกนะผมอย่าลืมอย่างที่บอก แล้วก็เน้นเลือดเยอะๆ speed อาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะผมเพราะว่าตัวมันแบบเน้น heal แรงๆดีกว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะผมสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย